สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง Am Love Channel วันนี้เราก็จะมาสอน ทำแบบเป็นฟิลเตอร์ที่เป็นกลมๆ อะไรประมาณนี้นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาสอนทำกันใน ibis Paint กันเลยนะคะ อย่างแรกก็เข้าไปที่ ibis Paint ก่อนเนาะ ก็จะอยู่ตรงนี้ เราก็กดไปที่แกลเลอรี่ของฉัน นี่อันแรกที่เราทำ แล้วเราก็กดบวก เห็นบวกไหมทุกคน สีฟ้าฟ้า เสร็จแล้วก็เลือกตามขนาดของเราเนี่ยนะคะ จะเป็นแชทสแตมได้หรืออะไร หรือว่าเราจะปรับ เองก็ได้ ก็ปรับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยทุกคน ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ปรับไปตรงเนี้ย ตรงเนี้ย วงให้แล้วเนี่ย เราก็เป็นหนึ่งหนึ่ง เพราะเราชอบ แล้วเราก็กดไปที่ ตรงรูปมืออะ รูปมือ นิ้วชี้อะ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่วงกลม แล้วก็กดเปิด ที่มันเขียนว่าพื้นรูปนะคะ ให้เรากดเปิด เสร็จแล้วมันเขียนว่าสีพื้นรูป แล้วก็กดไป แล้วเราก็ ลากมันไปตรงสีดำๆ ลากให้สุด เสร็จแล้วเราก็ กดตรงที่แบบไม่มีอะไรเลยอะ เป็นสีเทาเนี่ย เห็นไหมทุกคน ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ย เราก็กดไป ตึง มันก็หายไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มทำได้เลยค่ะ นี่ เราจะต้องวงให้มันเป็นตรงกลาง หรือว่าใครชอบ ไม่ตรงกลางก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าเราจะเอาแบบตรงกลางเลย ง่ายๆ สบายสบาย ก็วงประมาณเนี่ย10 รอบ แล้วแต่ถ้าใครไม่เรื่องมากก็ รอหน่อยกันละกัน หรือออกไปดูอย่างอื่นก่อนก็ได้แล้วค่อยมา หรือว่ากอไปเลย โอ้ ไม่ได้ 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 ได้หรือยังเนี่ยยังไม่ได้ ไม่ได้ ก็ ไม่ได้ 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 อะพอได้อยู่ก็ได้อยู่พอได้ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่เลขหนึ่งทุกคนจะมีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้โอ้ยทุกคนจะมีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้กดเข้าไป อ่ะเสร็จแล้วเราก็กดไปที่ตรงบวกบวกตรงนี้ทุกคนเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเขียนว่าเพิ่ม layer นะคะแล้วก็กดเข้าไปตรงบวกเนี่ย กดเข้าไป มันก็จะมี layer อีกอันที่ไม่มีนะคะเราก็กดตรงที่ธรรมดากดตรงไปอะตรงอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยกดไปตรงธรรมดา เสร็จแล้ว เราก็ เลือกอันเนี้ยข้างบนจอภาพอะ ข้างบนนะข้างบน ดีดไลท์ว่าไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่ดีดไลท์หรอกมา ไลท์ดีดหรืออะไรสักอย่างนี้แหละภาษาอังกฤษอะ L I G H T E N นี่แหละใครรู้ก็แปลมาให้ด้วยนะก็กดเข้าไป เอาเครื่องค้าง เสร็จแล้ว เราก็ กด ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงแถวๆเนี้ย กดอันเนี้ย เสร็จแล้ว เราก็ เลือกสีตรงสีดำนี่เห็นไหมสีดำ กด เสร็จแล้วเราก็ กด เลือกสีตามใจชอบ เลือกสีอะไรดี สีอะไรดีนะ แล้วแต่เลย สีอะไรดี อันนี้ อุ๊ย ทุกคนเราลืมบอก เสร็จแล้วเราก็กดตรงที่รูปมือนิ้วชี้เหมือนกัน แล้วก็กดตรง off ตรงนี้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไป แค่นั้นพอแล้วก็กดตรงว่างๆที่ไม่มีอะไร เสร็จแล้ว แล้วก็ ระบายสีเลย แล้วแต่ เว้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว กดไป ระบายไปเสร็จแล้วเราก็ แล้วแต่เลย แล้วเราก็จะเลือกสีเป็นสีอื่นแทน เฮ้ยเดี๋ยว ระบายไปเลย
ก็มองไม่เห็นไอ้คนยืนเขาไม่รู้จักเลยอ่ะ
เสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ แล้วก็กดตรงเบอร์นี่รูปน้ำนี่ แต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่ง ถ้าเราเกิดเรากดแล้วมันค้าง มันจะค้างแน่นอน อ่ะ กด
ยังไงอะไร
อ่ะ ดูนะ เอา
รถมาจอดอะเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเกี่ยวกับบันไดก็นึกว่ามาจอดทำอะไรตรงเสิร์ฟนึกว่ามาล้างอะไรรถ
เนี่ย เนี่ยทุกคนมันจะค้างแบบค้างแบบ อุ๊ย ลืม อันนี้ ลืมอันนี้ทุกคน เออ ลืม เนี่ยมันจะค้างแบบนี้ทุกคน
เอาบันไดมา
นี่ แล้วก็ถ้าเกิดมาค้างแบบนี้ เราก็กดตรงรูปน้ำเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็กดตรงรอยเปื้อน ทำรอยเปื้อนแล้วเราก็ วงไปเลยจ้ะ ทำแบบไหนก็ได้ วงไปเลยจ้ะ วงไปเลย วงเลย วง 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 วงไป เราสามารถดูดสีขึ้นได้ด้วยนะ แล้วก็ดูดสีลง เสร็จแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เสร็จแล้วทุกคน เสร็จแล้วเราก็ กดตรงรูปมือตรงนี้อ่ะ กดไป เอาเดี๋ยว กดไป เสร็จแล้วเราก็ กดแปรงสีนี่ ข้างบน ข้างบนนิ้วอ่ะ เออ เนี่ยก็เป็นอันนี้ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนสี ไปติด เสร็จแล้วเราก็กดตรง 30.0 กดเข้าไป มันก็จะได้แบบนี้ มันจะเป็นหน้าแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ เอาขึ้น เกือบสุดเลยนะ
แค่มีคนลงจะมองก็ไม่รู้จัก
แล้วก็จะมีหญ้าเฟิร์น เราก็กดหญ้าเฟิร์นลงไป โอเค เสร็จแล้วเราก็ลากตามใจชอบเลย ลากไปแบบนี้อ่ะ
ยังอะไรกันก็คุยได้ดิ บางครั้ง
โอ้ เสร็จแล้ว โอ้ย ไม่สวย ไม่สวย เสร็จแล้วก็กดตรง หญ้าเฟิร์น 120.0 กด เสร็จแล้วก็กด ปรับแต่งเอง แล้วมันจะมีอย่างที่ใครใช้เอาไว้ สมมติว่ากดอันนี้เข้าไปแล้วมันก็จะมีให้อยู่ตรงปรับแต่งเอง แล้วก็กดเหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนสีเป็นสีขาว ทำอันเล็กๆพอ แล้วก็แบบแต้มแต้ม อุ๊ย แต้มแต้มให้มันเป็นเหมือนหิมะตกอะไรแบบนี้ สำหรับใครที่ไม่มีนะคะ แบบเป็นหญ้าเฟิร์น ก็ดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอ กดเข้าไปตรงที่มันให้ล็อกอะ เราก็ดูวิดีโอเป็นหนึ่งวิดีโอ มันจะแก้ไขให้หมดเลย มันจะให้หมดเลย อะไรก็ได้ง่ายๆ นี่ทุกคนเป็นไงบ้าง ก็ถ้าเกิดเราจะเอารูปไปไว้ที่แกลเลอรี่เราให้เรากดตรงเนี้ย ข้างๆเลข2กดเสร็จแล้วมันจะขึ้นมา3ตัว มีบันทึก PNG แล้วก็ย้อนกลับไปที่แกลเลอรี่ของฉัน ถ้าเกิดใครจะบันทึกอันเนี้ยไปในอัลบั้มของเราก็กดไปที่บันทึก PNG นะคะ ถ้าใครไม่อันนี้ไม่เอาเข้าแกลเลอรี่ของเราอ่ะ ไม่ใช่ ใครที่ไม่เอาเข้าอัลบั้มของเรา แต่ว่าจะเก็บอันนี้ไว้อยู่ ให้กดที่ย้อนกลับไปที่แกลเลอรี่ของฉัน กดเข้าไป เอานี่ พอเสร็จแล้ว อ้าว ไปยังไงต่อล่ะ จะดูเลื่อน ไม่ต้องกดกลับก็ได้ เลื่อนขึ้นอย่างเงี้ย ก็วางจบ อันนี้จะเป็นสองอันที่ทำไว้ โอเค
ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง แอมเลิฟ 2019 ด้วยนะคะ พอดีว่าลืมปิดคลิปเนอะ ก็เลยมาปิดคลิปทางนี้เนอะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ